Digital Life วันนี้นะครับผมอยากจะนำเสนอเรื่องราวของเทคโนโลยีที่จะมาเกี่ยวพันกับลักษณะของการนำเทคโนโลยีมาเป็นอุปกรณ์ในการออกกำลังกาย เล่นกีฬานั่นเองครับ แต่งตัวไม่ค่อยถูกสุขลักษณะในการเล่นกีฬาสักเท่าไหร่วันนี้นะครับแต่ไม่เป็นไรเพราะว่ามีความตั้งใจว่าจะมาทดสอบว่าอุปกรณ์ตัวนี้ซึ่งมีโอกาสสูงว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ย น่าจะเดินทางเข้าไปอยู่ในห้างสรรพสินค้านะครับไปตาม game center ต่างๆจะลองขึ้นไปเล่นดูฮะ โอ้โห มันไม่ใช่เฉพาะว่าโยกหน้าโยกหลังอย่างเดียวนะครับเนี่ยมันโยกซ้ายโยกขวาเหมือนสกีจริงเลยครับลองดูครับเฮ้ยว้าว ว้าว Oops wrong way oh my goodness คราวนี้ action ต่างๆนี่เหมือนจริงมากโดยเฉพาะบริเวณช่วงขานี่นะฮะ การเข้าโค้งนี่จะเป็นเหมือนจริงและการลักษณะการเอนตัวไปข้างหน้าและข้างหลังนี่ก็เหมือนจริงเช่นกัน ลองไปดูนะครับว่ากีฬาในสไตล์ techno sport นั้นจะมีอะไรให้เราสัมผัสกันบ้างปีนี้ที่ CeBIT ครับ ถามว่าผมตีปิงปองอยู่กับใครครับ ผมตีปิงปองอยู่คนเดียวครับแล้วคู่แข่งผมนี่ไม่เบาครับ ได้เหงื่อครับได้เหงื่อกีฬาปิงปองครับเป็นกีฬาที่ผมชื่นชอบอยู่อีกกีฬาหนึ่งครับ แล้วถ้านวัตกรรมกับเทคโนโลยีที่เข้ามาเกี่ยวกับการเล่นปิงปองนั้นน่าจะเป็นอะไรดูคู่แข่งผมก่อน